Good morning, class and the student who are watching on D L T V now. สวัสดีคุณครูปลายทางและนักเรียนปลายทางทุกๆคนนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้อยู่กับคุณครูแพรคนเดิมนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เด็กๆ คือเรื่อง Parts of your body เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกาย Parts คือส่วนต่างๆ body your body ร่างกายของใครคะ ร่างกายของของเด็กๆอ่าร่างกายของคุณนั่นเอง วันนี้เป็นเพลงใหม่ ชื่อเพลง Head Shoulders Knees and Toes เป็นเพลงที่เกี่ยวกับร่างกาย Head Shoulder Knees and Toes Knees and Toes Head Shoulder Knees and Toes Knees and Toes and eyes and ear and mouth and nose. Head shoulder knees and toes knees and toes โอเค คราวนี้ อ่ะ teacher จะลองแปลเอาแล้วนะ Head head ศีรษะ ใช่ไหมคะ ศีรษะ shoulders หัวไหล่ หัวไหล่ knees หัวเข่า หัวเข่า ไม่ใช่ตรงนี้นะ หัวเข่านะ เดี๋ยวหัวเข่าใครอยู่ตรงนี้ไม่ใช่นะ หัวเข่า toes อะไร นิ้วเท้า นิ้วเท้า eyes eyes ตา ears หู nose จมูก mouth ปาก good job โอเค body ร่างกาย เห็นไหมเดี๋ยวผู้ชายคนนี้นี่ โดนแยกชิ้นส่วนเลย อ่า เป็นร่างกายของเรา โอเค Repeat after me. Head อะไรคะ ศีรษะ ศีรษะ very good. Shoulder shoulder แต่ว่า เอ๊ะ เด็กๆสังเกตเห็นไหม Teacher มีลูกศร แล้วไหล่ข้างนี้มีกี่ข้าง หนึ่งข้าง ออกเสียงว่า shoulder shoulder โอเคจำไว้นะหนึ่งข้างนะ ไหล่แค่หนึ่งข้าง teacher เอามาแค่หนึ่งข้าง อีกข้างหนึ่งตัดเก็บไว้ เป็น shoulder โอเค knee knee เป็นยังไง ตรงนี้เป็นรูปอะไรคะ หัวเข่า โอ้โอเค knee เป็นรูปหัวเข่า แล้วหัวเข่ามีกี่ข้างข้างนี้ ข้างเดียวที่เห็นไหมมีขากี่ข้าง มีขาข้างเดียว หัวเข่าตรงนี้ก็มีข้างเดียว toe toe นิ้วอะไรคะ นิ้วเท้า อ่ะ เป็นนิ้วโป้ง นิ้วเท้า แต่ว่านิ้วนี้มีกี่นิ้วลูก ที่ลูกศรชี้ออกมามีกี่นิ้ว หนึ่งนิ้ว ลูกศรมีแค่ตรงนี้หนึ่งนิ้วออกเสียงว่า toe โอเค อ่า ลูกศรมาจากตรงไหนลูก มือ แต่มือข้างนี้เขายกมือขึ้นมากี่ข้าง หนึ่งข้างยกมือแค่ข้างเดียวออกเสียงว่า hand hand โอเค hand ข้างเดียวนะ hand โอเค รูปนี้เป็นรูปนิ้วมือ ลูกศรออกมาจากนิ้วมือกี่นิ้ว หนึ่งนิ้ว อ่ะ ออกเสียง finger finger โอเค รูปนี้เป็นเท้าใช่ไหมคะ แต่มีเท้ากี่ข้างคะ หนึ่งข้าง foot foot โอเค รูปนี้หู แต่หูมีกี่ข้างคะ ใช่ข้างเดียว ear ear โอเค รูปนี้ไหล่หนึ่งข้าง shoulder แต่รูปนี้ไหล่กี่ข้างคะ สองข้าง อ่ะ ฟังดีๆนะ ฟังดีนะ listen listen ฟังดีๆนะ shoulders shoulders เป็นยังไง ต่างกันไหม ต่าง อันนี้เป็นยังไง shoulder และอันนี้ shoulders อ่า ต่างแล้วนะ แล้วเวลาเขาเขียน เห็นไหม เขาก็เขียนต่างกัน ตรงนี้ shoulders ตรงนี้ shoulders ตัวอะไรเพิ่มขึ้นมาคะลูก S ตัว S เพิ่มขึ้นมา โอเค knee หัวเข่า หัวเข่ากี่ข้าง หนึ่ง just one แต่อันนี้ทำไม สองข้าง อ่ะ ออกเสียงพร้อมกัน knees knees โอเค good job. One more time, one more time, one more time. What does it mean, one more time? One more time แปลว่าอะไรใครรู้บ้าง อีกหนึ่งรอบ very good. Knee knee knees knees. Very good. Toe toe. นิ้วเท้ากี่นิ้วคะ หนึ่งนิ้ว แต่คราวนี้เป็นยังไง อ่า มีหลายนิ้วแล้วออกเสียง toes toes. Good job. Hand hand. แต่รูปนี้มีมือ มีทำไมมือกี่ข้างแล้ว สองข้าง ต้องเป็น hands hands. เด็กๆสังเกตเห็นรูปนี้ไหม นิ้วที่เราเรียนไปตอนแรกนิ้วมีทำไม แค่หนึ่งนิ้ว แต่ตอนนี้เขามีทำไม เออ มีห้านิ้วแสดงว่ามีมากกว่าหนึ่งนิ้ว อ่ะ finger fingers fingers. อ่าโอเค One more time. Finger fingers โอเค เท้ามีข้างเดียว แต่คราวนี้เท้าทำไม เออ เท้ามีสองข้างแล้ว foot foot แต่ตัวนี้จะไม่เป็น foot ไม่ใช่ ตัวนี้เราจะเปลี่ยน เปลี่ยนรูปไป feet feet โอเค good job รูปนี้จะออกเสียงว่ายังไง ear แล้วถ้ารูปนี้ล่ะคะ Yes, very good, very good. Ear นี้มีหูแค่ข้างเดียว แต่ ears มีสองข้าง good job เรารู้แล้วว่าในร่างกายเราแต่ละส่วนเรียกว่าอะไร คราวนี้เด็กๆมาดูสิคะว่า เวลาเด็กๆจะถามเพื่อนว่านี่คืออะไร แล้วเราจะตอบเพื่อนว่ามันคือ dot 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 อ่ะเรามาดูกัน เรามาดูประโยคก่อน teacher จะถาม What's this? เด็กๆก็ตอบ is a dot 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 อย่างเช่น teacher ถาม What's this? นี่คืออะไร เด็กๆก็บอก is a dot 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 อะไรนะ ผู้ชายเตรียมตัวนะ What this is a head. Good job. รูปนี้เปลี่ยนแล้วไม่ใช่ boy แล้วเป็น girl โอเค รูปนี้อะไรคะ ear หูข้างเดียวนะ ไม่ใช่ ears ไม่ใช่นะ ear อ่ะ teacher ถาม what this ผู้หญิง is an ear is an ear. Very good. สังเกตให้ดี this คำนี้เรามีแค่หนึ่งสิ่ง teacher จะถามเด็กๆเป็นคนตอบ โอเคไหมอ่ะ Everybody, what this is a foot. Very good. Everybody, what this is a finger. Very good. Everybody, what this? Head. Okay. Everybody, what this? Shoulder. Good job. Everybody, what this? Knee. โอเค รูปดิ อันนี้นิ้วเดียวนะ นิ้วเดียวนะ Everybody, what this is a toe. อ่ะ รูปนี้ What this? มือเดียว is a hand. โอเค รูปนี้ What this is an ear is an ear โอเค คราวนี้เด็กๆ เด็กๆสังเกตเห็นไหมว่า เราเราถามที่มีสิ่งเดียวไปแล้ว Teacher ถาม What are these? These are my dot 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 คราวนี้ดู A กับ B คุยกัน A บอก What are these? B บอก These are my feet. Teacher ถามว่าจะเป็น These are my foot ได้ไหม ไม่ได้ทำไม มันจะต้องมีมากกว่าหนึ่งใช่ โอเค อ่ะ ออกเสียงพร้อมกัน อ่ะ ฝั่งนี้เป็น A ฝั่งนี้เป็น A U R A A เตรียมตัว What are these? B These are my feet. โอเค good job ต่อไป รูปนี้ knees หัวเข่ากี่ข้างไหนใครว่ารูปนี้หัวเข่ามีสองข้าง โอเค good job อ่ะ A กับ B คุยกัน A บอก What are these? เด็กๆเป็น B เด็กๆต้องบอกว่า These are my knees. โอเค What are these?
What are these?
ผู้หญิง These are my hands.
These are my hands.
โอเค very good อ่า อ่ะ แล้ว teacher บอกว่า What are these? These are my dot dot dot. Very good. โอเค everybody bring up your worksheet. โอเค ในใบงานเขาบอกว่า ให้ข้อที่หนึ่งเขียนคำศัพท์ให้ตรงกับรูปภาพ ข้อที่สอง number two ตรวจคำตอบกับเพื่อนและเฉลย อ่า เราจะสลับกันตรวจ โอเค ข้อที่สามเราทำไมฝึกอะไร ฝึกออกเสียง อ่า โอเค ข้อที่หนึ่ง shoulder หรือ shoulders shoulder ไม่ใช่ shoulders นะ อ้าว ข้อที่สองค่ะหัวเข่าข้างเดียว อะไร นี่ ใช่ knees ไหม ไม่ใช่ โอเค ต่อไปข้อที่สาม finger นิ้วเดียวนะ นิ้วเดียว ต่อไป number four ข้อที่สี่ feet โอเค ข้อที่ห้าเป็นยังไง นิ้วเดียว toe ลูกแก้ว very good ต่อไปข้อที่หก number six hand มือ ใช่ hands ไหม ไม่ใช่ อ่า โอเค ขอขอบคุณคุณครูปลายทางและนักเรียนปลายทางที่ตั้งใจเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ